สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามชมช่อง TheTruthkaea นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ การตรวจสอบเรื่องบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวาง ในพื้นที่ตำบลหนองขามอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด มีความคืบหน้าจากการตรวจสอบของผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดร้อยเอ็ด และผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ด พบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวางจริง และบางส่วนมีแปลงคทช.อยู่ในพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวาง มีการตั้งข้อสังเกตครับว่าแปลงที่เป็นแปลงคทช.นั้นเป็นแปลงปลูกยางพารา ไม่ใช่สภาพร่องรอยการทำกินมาตั้งแต่ในอดีต อาจจะเป็นการปลูกยางพาราเพื่อจับจองที่ดิน ดังนั้นในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ผู้อำนวยการปปช.ร้อยเอ็ด และผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำจังหวัดร้อยเอ็ด จะตรวจสอบรายชื่อผู้ที่ถือครองแปลงคทช.ซึ่งบุกรุกเข้าไปในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวางและจะมีการแจ้งความดำเนินคดี ส่วนการออกเอกสารสิทธิ์หรือการออกเอกสารคทช.จะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เป็นหน้าที่ของปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดจะตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับใดที่เกี่ยวข้องบ้างครับ นี่คือสภาพปัจจุบันของป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวาง ตำบลหนองขามอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด พบการแผ้วถางจนเหี้ยนเตียน เนื้อที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ไร่ หลังจากผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด อนุชาพึ่งบุญศรีและผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่เพื่อกำหนดชี้แนวเขตและสภาพพื้นที่ป่าให้เกิดความชัดเจน ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด อนุชาพึ่งบุญศรีเปิดเผยว่า เบื้องต้นมีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวาง เป็นส่วนใหญ่ และบางส่วนอยู่ในพื้นที่ของแปลงคทช.ประมาณ สามถึงสี่ แปลงแต่มีข้อสังเกตว่าแปลงคทช.ไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์อื่นๆมีเพียงการปลูกต้นยูคาลิปตัส เพื่อจับจองพื้นที่เท่านั้น
เมื่อวานนี้เราได้ไปตรวจโดยที่เราได้มีการลงพื้นที่กับชาวบ้านเนี่ยเราไม่ได้มีเครื่องมือในเรื่องของการตรวจหรือว่า จี พี เอส จับค่าพิกัดของตำแหน่งที่ดินทำให้เราไม่ทราบตำแหน่งที่แน่ชัดว่าที่ดินบริเวณที่มีการบุกรุกเนี่ยเป็นที่ดินของคทช.ด้วยหรือไม่ จากวันนี้นะครับเราได้มีการประสานความร่วมมือกับทางป่าไม้เนี่ยแล้วเรามีการเดินสำรวจรอบรอบแปลงที่ดินที่มีที่มีการบุกรุกเนี่ย เราทราบว่าส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับ ประมาณสักสามถึงสี่แปลงเป็นที่ดินที่อยู่ในความ ที่มีการออกคทช.ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับที่ดินที่มีการออกคทช.เนี่ยจากการเดินสำรวจของเราเนี่ยเราพบว่ามีการปลูกต้นยูคาลิปตัสแต่ว่าเป็นการปลูกต้นยูคาลิปตัสในลักษณะที่ไม่ได้เป็นลักษณะของการทำกินเป็นลักษณะของการปลูก ทิ้งทิ้งขว้างไว้นะครับแล้วก็มาตัดในภายหลังแต่อย่างไรก็ตามในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกคทชครับ
ดังนั้นในวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงนัดป่าไม้ที่ลงค่าพิกัดแปลงที่ดินเสร็จแล้ว มาดูรายละเอียดให้แน่ชัดอีกครั้ง ว่าการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวาง เนื้อที่เท่าไหร่ และแปลงคทช.เป็นของใคร เพื่อป่าไม้จะดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
เท่าที่ผ่านมานะครับ ในอดีตก็คือ ราษฎรเนี่ยต้องการบุกรุกเข้ามา เพื่อใช้ที่ดินในการเป็นที่ทำกินนะครับ เมื่อมีการตรวจสอบพบว่าบุกรุกในพื้นที่ป่าสงวนนะครับ ภายในเขตป่าสงวนเราก็ดำเนินคดีนะครับมีหลายรายที่ มีคำพิพากษาให้ออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับ เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับส่วนในปัจจุบันเนี้ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าโครงการคทชนะครับจัดสรรที่ดิน ให้กับ ราษฎรผู้ไม่มีที่ทำกินนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมานะครับตอนนี้ก็มีการออกคทชให้บางส่วน แต่ในส่วน ปัจจุบันที่เราไปตรวจสอบกันวันนี้นะครับที่ร่วมกันตรวจสอบหลายฝ่ายทั้งปปช ทั้งเจ้าหน้าที่จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้นะครับเราก็พบว่าพื้นที่ที่ถูกแผ้วถางเนี่ย นะครับมันอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลัง นำค่าพิกัดนั้นมาลงแผนที่นะครับแต่บางส่วนก็เป็นพื้นที่ที่ ซ้อนทับกับคทชอยู่ เราขอเวลาในการตรวจสอบแล้วก็ ปรับพื้นที่นิดนึงว่าในส่วนที่เป็นป่าสงวนเท่าไหร่นะครับเนื่องจากวันนี้ไม่พบ ราษฎร ผู้หนึ่งผู้ใดในพื้นที่นะครับที่ไปเห็นกันวันนี้นะครับผมว่าเป็นการลงทุนที่สูงมากนะครับราษฎรธรรมดาก็คงไม่สามารถที่จะ แผ้วถางพื้นที่ได้กว้างขนาดนี้นะครับเนื่องจากมีการ โค่นล้มต้นไม้ บาง ลำต้นค่อนข้างโตเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นบริเวณกว้าง อีกอย่างหนึ่งเราก็พบ รอยรอยรถนะครับรอยรถในการเข้าพื้นที่
ส่วนการออกรูปแปลงคทช สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดจะตรวจสอบที่มาของการออกคทช.ว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด นำคณะลงพื้นที่พบกับแกนนำกลุ่มหนองขามพิทักษ์รักแผ่นดินเกิด ที่ตำบลหนองขามอำเภออาจสามารถ เพื่อตรวจสอบสภาพพื้นที่ป่าสงวนที่ถูกทำลาย ระหว่างทางพบรถจักรยานยนต์และเลื่อยโซ่ยนต์ รวมถึงร่องรอยการตัดต้นไม้และหั่นเป็นท่อนๆ โดยไม่พบผู้กระทำความผิดซึ่งคาดว่าน่าจะหลบหนีไป แสดงให้เห็นว่ายังมีการโค่นต้นไม้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ส่วนแปลงที่บุกรุกพบร่องรอยการตัดไม้เพื่อทำลายสภาพพื้นที่ป่าสมบูรณ์ให้เป็นป่าเสื่อมโทรม เพื่อให้เป็นพื้นที่สิ้นสภาพป่าแล้วนำไปยื่นขอออกเอกสารสิทธิ์ โดยพบว่านอกจากการตัดไม้ทำลายป่าการเกรดไถปรับสภาพหน้าดิน ยังพบเสารั้วคอนกรีตสภาพใหม่ที่นายทุนนำมาล้อมปักแนวเขตครอบครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวางดังกล่าว แกนนำกลุ่มหนองขามพิทักษ์รักแผ่นดินเกิดได้นำรายชื่อผู้บุกรุก ซึ่งมีทั้งข้าราชการการเมืองท้องถิ่น ระดับผู้บริหารตำบล ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และข้าราชการระดับท้องถิ่นรวม สิบเอ็ด คน และรายชื่อนายทุนผู้รับเหมา ที่ใช้เครื่องจักรกลมาบุกรุกทำลายป่า เพื่อถือครองที่ดินอีก สี่ ราย โดยมอบให้กับผู้อำนวยการปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนำไปตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อสอบสวนเอาผิดต่อไป หลังชมคลิปจบ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่อง TheTruthkaea ครับ